สวัสดีครับ ผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit นะครับ แล้วก็เกม KartRider Rush Plus นะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมาทำอะไรกันดี มันเคยมีไหมที่แบบว่าเรานั่งดูหนังอยู่หรือทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยเล่นไม่ได้ แต่ก็อยากให้ เลเวลเพิ่มอะถุงมือเพิ่ม มันมีวิธีนะแบบอัตโนมัติอาจจะได้ไม่ค่อยเยอะมาก แต่มันก็เป็นวิธีที่ขำๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ผมเห็นคำถามหลายๆ คนถามว่าทำไมคนนู้นคนนี้เข้าทางลัดได้ ทำไมผมเข้าไม่ได้ครับ มันปิดเป็นกากบาทเอาไว้ จริงๆ มันเป็นคำถามที่ตอบง่ายมาก แต่หลายๆ คนยังไม่รู้ เดี๋ยวจะมาบอกกันนะฮะ โอเค การที่เราจะเล่นแบบอัตโนมัติไม่ต้องขับเนี่ย ก่อนอื่นเราต้องไปเปลี่ยนหมวกครับ ไปเปลี่ยนหมวกก่อนนะ ใช้หมวกเริ่มต้น หมวกใบนี้แหละฮะ หลายๆคนที่ยังไม่รู้ดูไว้นะฮะ มันจะเป็นหมวกเริ่มต้น มันจะมีความช่วยเหลือให้เราแบบ ขับชนกำแพงและความเร็วลดลงน้อยกว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าหมวกนี้มันเป็นยังไง ถ้าเกิดใส่หมวกนี้ปิดฟังก์ชันพวกนี้ก็ได้นะครับ ปิดได้ เนี่ยพวกเนี้ยเห็นนะฮะฟังก์ชัน 5 อันเนี่ยอันแรก อันนี้ตัวบอกเส้นทาง ถ้าเปิดไว้มันจะบอกว่าเราไปทางไหนเป็นลูกศรนะครับ อันนี้ช่วย drift คืออันนี้ไม่ค่อยดีนะช่วย drift มันทำให้เรา drift ยากขึ้นนะครับ อันนี้จะบอกว่าเส้นทางไหน drift และดีนะครับ อันนี้ชนกำแพงวางแนวกั้นนะฮะตรงนี้แหละที่บอกว่า ทำไมเส้นทางมันปิด เนี่ยฮะพวกเนี้ยสองอันเนี้ย ทำไมเส้นทางมันปิดแล้วเราเข้าไม่ได้ ถ้าใส่หมวกนี้ปิดพวกนี้ให้หมดครับ แต่ตอนนี้เราต้องการเปิดให้หมดเพราะว่าเราจะมาทำให้มันวิ่งอัตโนมัติกันนะฮะ เปิดให้หมดเลย ใส่หมวกใบนี้แล้วเปิดให้หมดอย่างนี้นะฮะ5อันนะ จากนั้นโอ้โหใส่แล้วแบบมุ้งมิ้งเลยตอนแรกเท่ๆอยู่ดีๆ จากนั้นไปที่ โหมดความเร็วนะฮะ เล่นคนเดียวได้เลยนะ ไม่ต้องเล่นกับบอทนะ ไม่ต้องเล่นกับคนอื่นด้วย เราเนี่ยเป็นส่วนตัวเลยก็ได้นะ หรือว่าเราจะไปปิดตรงนี้ก็ได้ ปิดไม่ให้ใครเข้ามา เราค่อยเปิดเป็นสาธารณะอีกรอบหนึ่งก็ได้นะฮะ เนี่ยเวลานับถอยหลังแล้ว ถ้าเกิดผู้เล่นพร้อมทุกคนมันจะนับถอยหลังนะ ต้องมีคนไม่พร้อม งั้นเปิดไปก่อน ไปใช้ด่านที่ชื่อว่า Corkscrew นะครับ Beach นี่ไง Corkscrew นะเป็นคล้ายๆรูปตัว G เนี่ย วนทั้งด่านใช้ด่านนี้ครับ แล้วก็ ไม่ให้ใครเข้าละไปเปิดเป็นสาธารณะเหมือนเดิมก่อน โอเค เห็นไหมครับว่าเวลามันนับถอยหลังอัตโนมัติละ หลังจากนี้เราปล่อยได้เลยครับ วางมือถือได้เลย แล้วก็ไปดู Netflix หรือจะไปทำนู่นทำนี่ตามที่เราต้องการได้เลยฮะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยหมวกตรงนี้มันจะทำให้ฟังก์ชันพวกนี้เปิดนะ ทำให้เราเข้าทางลัดไม่ได้ อย่าลืมกันนะครับ เนี่ยปล่อยได้เลยครับ ไม่ต้องบังคับละ เดี๋ยวจะไปกันเร็วๆนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ยครับ จนจบขับเอง ค่าประสบการณ์ที่ได้มามันก็ไม่ได้มากมายเอาจริงเอาจังกับมันไม่ได้หรอกครับแต่ก็นะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะเนี่ยได้มาละเรียบร้อยสักพักเดี๋ยวเราจะเข้าไปหน้าเตรียมตัวเหมือนเดิมแล้วมันก็จะนับเวลาถอยหลังเหมือนเดิมวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ ถ้าเกิดแบบโอ้อยากทำนู่นทำนี่แต่อยากให้เกมมาเล่นไปเองก็วิธีนี้แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะฮะสำคัญมากเลยถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์อย่าลืมกด subscribe กด notification กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนและยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วครับสวัสดีครับ